เนื่องจากปัญหาโควิด สิบเก้า ทำให้มีมาตรการล็อกดาวน์ที่ส่งผลให้วิถีชีวิตของคนเปลี่ยนไป ผู้คนส่วนมากใช้ชีวิตอยู่ในบ้านมากขึ้น หลายคนเลยเกิดปัญหาทั้งความเบื่อหน่ายและความเครียด จึงต้องหากิจกรรมต่างๆมาทำ การเลี้ยงสัตว์จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง แต่ก็ตามมาด้วยปัญหาและข้อจำกัดบางประการ เช่น โรคติดต่อจากสัตว์สู่คน ไม่มีเวลาในการเลี้ยงดูสัตว์ กฎข้อห้ามของที่พักอาศัย แต่มันจะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้โดยไม่ประสบกับปัญหาดังกล่าว จึงเป็นที่มาของ Visibility Virtual Pet ธุรกิจการเลี้ยงสัตว์ในโลกเสมือน โดยการนำเทคโนโลยีการฉายภาพแบบโฮโลแกรมมาผสานเข้ากับคลื่นอัลตราโซนิก ซึ่งคลื่นอัลตราโซนิกสามารถช่วยให้เราสัมผัสกับวัตถุในโลกเมตาเวิร์สได้โดยไม่ต้องใส่ถุงมือ โดยคลื่นจะกระทบที่มือผู้ใช้งาน ทำให้รู้สึกเหมือนสัมผัสกับวัตถุนั้นได้จริงๆ แต่ปัจจุบันยังคงต้องใช้ร่วมกับแว่น วี อาร์ เราจึงได้คิดค้นเครื่องโฮโลโซนิกที่สามารถฉายภาพแบบสามมิติ และสามารถสัมผัสได้ในเวลาเดียวกัน โดยไม่ต้องอาศัยแว่น วี อาร์ หรืออุปกรณ์เสริมอื่นใด ซึ่งการใช้งานเครื่องโฮโลโซนิกจะต้องใช้ควบคู่กับแอปพลิเคชัน VeVe โดยเริ่มแรกผู้ใช้งานจะต้องทำการล็อกอินผ่านอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ เมื่อลงทะเบียนเสร็จสิ้น ผู้ใช้งานจะได้รับสัตว์เลี้ยงเริ่มต้น และสามารถสร้างร่างอวตารของตนขึ้นมา เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับสัตว์เลี้ยงในโลกเมตาเวิร์สได้ ซึ่งภายในแอปจะมีฟังก์ชันต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ฟังก์ชัน Shop ผู้ใช้งานจะสามารถซื้อสัตว์เลี้ยง เสื้อผ้า อาหาร และของเล่น โดยจะใช้เพชรและ coin ในการซื้อ ซึ่งเพชรจะได้มาจากการเติมเงิน และ coin ได้มาจากการทำกิจกรรมต่างๆ ภายในแอป อีกทั้งผู้ใช้งานยังสามารถเลือก donate เพชรและ coin ให้แก่สัตว์ในมูลนิธิที่เข้าร่วมกับเราได้อีกด้วย สอง ฟังก์ชัน Activity โดยภายในจะมีกิจกรรมต่างๆ ให้เลือกทำมากมาย เช่น การให้อาหารสัตว์ อาบน้ำตัดขน เปลี่ยนชุด เดินเล่นและพาเข้านอน สาม ฟังก์ชัน Room เป็นโลกเมตาเวิร์สที่ผู้ใช้งานจะสามารถสร้างห้องเอง หรือเลือกไปจอยห้องกับผู้อื่นได้ โดยต้นทุนการทำธุรกิจทั้งหมดได้แก่ ต้นทุนสินค้า แปดแสน บาท ต้นทุนการผลิต หกแสน บาท ต้นทุนการพัฒนาแอปพลิเคชัน หนึ่งแสน บาท และต้นทุนการออกแบบ เจ็ดหมื่น บาท รวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท แผนการดำเนินธุรกิจ แผนระยะสั้น เพิ่มการโฆษณาในช่องทางต่างๆ เพื่อให้แอปพลิเคชันเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น แผนระยะกลาง มียอดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันถึง สองแสน ดาวน์โหลด และมียอดขายเครื่องโฮโลโซนิกถึง ห้าพัน เครื่อง และแผนระยะยาว มีการนำเครื่องโฮโลโซนิกไปปรับใช้ในด้านอื่นๆ เช่น ด้านการศึกษา การติดต่อสื่อสาร ความบันเทิง เป็นต้น จากแบบสำรวจ มีผู้ใช้งานอยากให้สัตว์เลี้ยงไปทำกิจกรรมร่วมกันในเมตาเวิร์สที่ เก้าสิบเอ็ดจุด สองเปอร์เซ็นต์ มีความสนใจในแอปพลิเคชัน วี วี กว่า แปดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ และมีความสนใจในเครื่องฉายภาพโฮโลโซนิกมากถึง แปดสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ และสาเหตุส่วนใหญ่ที่ทำให้คนไม่สามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้ มาจากปัญหาด้านเวลากว่า ห้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และปัญหาด้านสถานที่อีก สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ แอปพลิเคชัน วี วี ของเราจะมาแก้ปัญหาทั้งหมด อีกทั้งผู้ใช้งานส่วนใหญ่ให้ความสนใจกับสัตว์เลี้ยงเสมือนจริง เราคิดว่าธุรกิจของเราจะดึงดูดผู้ใช้งานและสามารถขยายกลุ่มเป้าหมายได้ตามแผนธุรกิจที่วางไว้ และสามารถเป็นผู้นำด้านการให้บริการสัตว์เลี้ยงเสมือนด้วยเมตาเวิร์สและโฮโลแกรมในอนาคต